ฮนาดูเซตสวัสดีครับเป้ครับ โอ้ย reaction trailer กันหน่อย อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น teaser trailer จาก Prime Video The Lord of the Rings The Rings of Power โอ้โห รอมานานนะครับกับ trailer นี้ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เขามีปล่อยมาเป็นแบบว่า ตัวอย่างแบบยั่วน้ำลายคือไม่มีอะไรเลย อันนั้นมันเขาโชว์แบบว่าเป็นกราฟิกเฉยๆ เป็นการในนี่เขาเรียกว่าประกาศชื่อซีรีส์อันนี้เป็นซีรีส์นะ เป็นซีรีส์ ที่เป็นของแฟรนไชส์เดียวกันกับ The Lord of the Rings ก่อนหน้านี้เขามีแค่แบบว่าประกาศชื่อว่าใช้ชื่อว่า The Rings of Power แหวนแห่งพลัง โอเค แล้วก็มีภาพนิ่ง เป็นแบบว่า teaser poster นะครับ ออกมายั่วๆ ก็เยอะเหมือนกันปล่อยมาหลายรูปเหมือนกัน อ่ะ อันเนี้ยเป็น teaser trailer ตัวแรกเลย ขอดูหน่อยสิ1 2 3 go
Haven't you ever wondered what else is out there?
โอ้โห อย่างงาม โอ้โห
There's wonders in this world beyond our wandering.
visual นี่คือแบบว่า น้องๆหนังใหญ่
I can feel it.
ขนลุก Before the King โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา Before Fellowship แก๊งโฟรโด เฮ้ย นี่เอลฟ์ปะวะ ธนู Before the Ring โอ้โห โอ้โห เฮ้ย CGI ไม่ธรรมดาเว้ย A new legend begins this fall ได้อยู่ จบแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห มึงจะสั้นไปไหน โอ้โห โคตรสั้น Prime Video ขอบใจมาก 1 นาทีถ้วน <laughs> อ๋อโอเค โอเค อย่าไปว่าเขา เขาใช้คำว่า teaser trailer คือแบบว่ายั่วๆก่อน ยั่วๆก่อน teaser tease ยั่วๆก่อน 1.00 เลย คือแบบว่า ฝ่ายแผนกตัดต่อเนี่ย editing เนี่ย เป๊ะมาก editor แม่งโคตรเป๊ะ 1.00 thank you ขอบใจ อ่ะ เปิดไฟก่อน โอเค ก็ขนลุกใช้ได้ ถือว่าแบบว่า VFX CGI Visual นะครับ สวยงามมากมาก สั้นไปนิดนึง อ่ะแล้วขอดูประกาศวันหน่อยสิ เมื่อกี้เห็นแวบๆ September 2 นะครับ วันที่ 2 กันยายนนี้ ปีนี้มาละ เดือน 9 ก็อีกนานพอสมควรทีเดียว น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร เทรลเลอร์อื่นๆ ที่จะปล่อยตามมาอีกอะอย่างแน่นอน คืออันนี้มาแบบว่ายั่วๆก่อน ยั่วๆยั่วๆฝากไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นแบบว่าคุยกัน ความรู้สึกกับแฟรนไชส์นี้ The Lord of the Rings ผมดูมาชอบหรือไม่ชอบ ฮอบบิทเป็นอย่างไรนะครับ นิยายเคยอ่านไหม เดี๋ยวไว้จะไปทำคลิปเพิ่มนะครับ เป็น Exclusive Video ช่องเราเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา จะเป็นคลิป Membership Only นะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้น โอเค ใครที่สนใจนะครับ สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ สมัครเป็น Membership ของช่อง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้เลยใน description นี้ แล้วเดี๋ยวหลังทีเซอร์เนี้ย เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น เดี๋ยวไปเมาส์กันยาวๆ ในคลิปนั้นนะครับ ในคลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น Membership Only นะครับเอาโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ รบกวนใครที่อยากแบบว่า support ช่องนะครับ ช่วยเหลือช่องให้มันดำเนินเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย ก็รบกวนฝากสมัครสมาชิกกันไว้ด้วย thank you โอเค อ่ะคลิปนี้ให้คะแนนก่อน เป็นสูตรของช่องเราอยู่แล้วผมแม่งบ้าให้คะแนน <laughs> ชาติที่แล้วเกิดมาเป็นแบบว่ากรรมการ ไอ้กูต้องให้คะแนนก่อนเว้ย ขอให้คะแนนหน่อยเต็ม10คะแนนความ hype HYPE ความแบบว่าตื่นเต้นคึกคัก hype หลังดู teaser trailer ตัวนี้ อันนี้ขอติงไว้นิดนึงว่ามันสั้นไปหน่อย มันยังเป็นแค่แบบว่า teaser 1นาทีถ้วน คลิปนี้นะครับ ผมให้ไปเลยที่ 8 เต็ม 10ประมาณนี้ เมื่อกี้ลังเลอยู่ เอ๊ะให้แค่ 7 ดีไหมวะ <laughs> กำลังแบบว่าชั่งใจอารมณ์ของตัวเองอยู่ ก็โอเคแหละ 8 ก็ได้อยู่เพราะว่าผมอยากดูนะ ผมอยากดูพอสมควรทีเดียว ทีนี้ขอต้องเป็นรอดูเทรลเลอร์ตัวเต็มๆ ที่มันยาวกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเมาส์กันอีกทีนึง โอเค ก่อนจากไปนะครับ ขอขอบคุณทุกๆ Subscriber เลย ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามช่องเราไว้ อันนี้ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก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 นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะมาคุยกันเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ๆนะครับ ผมตอบครบทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านครบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ขอฝาก Facebook เพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เล่น Facebook อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ฝากไปกดไลค์ปั๊บเพจ Facebook ไว้หน่อย อย่างตอนที่เขาแชร์เป็นcharacter teaser poster มานะครับ ผมก็ไปแปะไว้แล้วในเพจเราเลย อัปเดตไว้แล้วเรียบร้อยเลย เพราะบางทีอะไรที่มันเป็นแบบภาพนิ่ง รูปนิ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่มาทำเป็นคลิป YouTube นะครับผมก็จะไปแปะอัปเดตแชร์มาในเพจ Facebook ของเราเลย ตอนนี้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจฝากไปกดไลค์ไว้หน่อย โอเค ส่วนใครที่เพิ่งมาเจอผมคลิปนี้คลิปที่ 1 อาจจะถูกใจกัน ถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ